ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง ตกใจจริงๆ ปลาไม่กินเหยื่อ
อาจจะพึบ อยู่ที่ไหนวะเนี่ย โอ้โห ตกปลาปลาก็ไปกินเหยื่อ กลับบ้านดีกว่า สวัสดีครับดูกับผมนะครับได้เดาแล้วนะครับ วันนี้จะมา เล่นเกม City BanNa นะครับ ก็ <laughs> ไม่ได้เล่นมานานแล้วว่ะ เนาะ ก็ เดี๋ยวเราจะมา เล่น <laughs> มันไม่มา มันไม่มาเล่นดิ พาทุกคนมาดูว่าบ้านเมืองมาอัปเดตอะไรกันบ้างฮะ อัปเดตนี้เป็นอัปเดตเปลี่ยนชีวิตเลยฮะ เพราะว่า เขามีทั้งระบบใหม่นะฮะ นี่ขอต้องวิวหน้า UI ก่อนนี่เป็นไง มีเป็นบ้านด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมจะไปรีวิวบ้านให้ดู โอเค แล้วตรงนี้ก็เป็น display name นะฮะ คุณสามารถใส่ชื่ออะไรก็ได้นะดาดาดานะ เห็นไหมแล้วคุณก็กดเปลี่ยนฮะ เห็นไหม เนี่ย แล้วคุณก็จะเป็นชื่อนี้นะฮะ โอเค ก็ มีหน้ากระเป๋านะฮะ กระเป๋าก็เป็นเหมือนจะมีของหลายอย่างเลยล่ะ แล้วก็จะมีเป็น point เอา point มาแลกของพวกนี้นะ แบบเคียวกิมริปเปอร์อะไรประมาณนี้ แล้วก็จะมีบาท ไม่ต้องไปหยิบมานะ เราก็สามารถเอาออกมาจากกระเป๋าวิเศษเราได้เลยนะฮะ โอเค ผมสนใจไหนบ้างวะ What the fuck? ไม่มีปืนด้วย เฮ้ย <laughs> แล้วปืนแม่ง reload ได้ด้วย โอ้โห แม่งยิงเป็นปืนนี่เลยอ่ะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นร้านสักนะฮะ คุณสามารถสัก <laughs> แล้วดู <laughs> ไอสักของประเทศไทยใช่ไหมที่มันจะเป็นสักแบบสมัยก่อนที่มันเอามีดมาจิ้มจิ้มจิ้มอ่ะไอ้ไม่ใช่มีดดิ มันเหมือนเป็นเข็มมาทิ่มจิ้มจิ้มแต่ไม่มีเข็มไงเราบอกเอามีดมาตัดหลังแม่งเลย <laughs> ดู มี sound effect ด้วยโคตรเท่เลย อันนี้เป็นชุด กล้วยนะกล้วย เป็น City Banana นะก็ต้องมีกล้วยกันหน่อยนะฮะเฮ้ยผมว่าเท่ดีว่ะเป็นมาสคอตของเมืองนะฮะอันนี้เป็นกล้วยเลื่อนต้องเสีย Robux นะฮะ แต่ก็ใครอยากสนับสนุนเขาก็ สนับสนุนได้นะผมก็ใส่แม่งทั้งหมดเลยแม่งน่าใส่มาก <laughs> ไฟเครียดมากเลยตอนนี้ นี่ฮะคุณสามารถมาเปลี่ยนเสื้อได้แล้วนะ เขาอัปเดตมาใหม่นะฮะ ถ้าคุณอยากแต่งตัวอะไรคุณก็แต่งไว้ได้เลยนะฮะ โอเค อันนี้ก็จะเป็น นั่นแหละเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูมาเล่นอย่างนี้นะ ตรงนี้น่าจะเพิ่มมาแล้วล่ะ ผมน่าจะเคยรีวิวไปแล้วใช่ใช่เลยเคยรีวิวไปแล้ว สนามฟุตบอลเหมือนเดิม ถึงที่อัปเดตมาใหม่เลยก็คือนี่นะเดี๋ยวผมมาดูข้างล่างก่อน เขาอัปเดตให้ห้องเรียนทุกห้องเรียนไม่เหมือนกันนะนี่จะเป็นห้องเด็กอนุบาลนะอ้าว ไม่ใช่เด็กอนุบาลจะนอน นี่นะห้องนอน <laughs> นอน อนุบาลนะฮะเห็นไหมฮะไอ้นี่ฮะไอ้ศูนย์จุดเนี่ยมันเป็นเอาไว้ให้อ่านได้นะ ถ้าใครอยากแบบพิมพ์ภาษาไทยไม่ได้นะ อันนี้จะเป็นหนังสือนะฮะสามารถเอามาอ่านได้ แล้วก็เป็นโต๊ะครูนะรูปนี้จะมีเกือบทุกห้องเรียนเลยนะฮะรูปอันเนี้ย นายกที่แข็งแกร่งที่สุดในกาแล็กซี่ <laughs> โอเคก็อันนี้จะเป็นห้องสอบนะฮะ จะมีกระดานชอล์กด้วยนะกระดานดำเนี่ย ไม่ดิไม่ใช่กระดานดำกระดานชนวนนะฮะ กระดานชนวนสมัยก่อนเขาใช้กันนะฮะโอเค ก็น้องหานเหมือนเดิมนะฮะ แต่ไม่รู้ว่าน้ำที่ตั้งแต่ภาคแรกอะที่ผมมารีวิวอะจะเป็นน้ำส้วมอยู่หรือเปล่า โอเค ก็เดี๋ยวไปรีวิวตรงนู้นดีกว่าลืม นี่ห้องเรียนแบบพิเศษ วงเล็บอย่าหาทำ นี่ฮะเป็นห้องเรียนแบบ และนะฮะ ของสำหรับทหารเลยนะฮะ <laughs> ไม่มีปืนด้วยเว้ยห้องเรียนไอโรงเรียนเนี้ยออกแบบมาโดยสำหรับทหารโดยเฉพาะเลยนะฮะ โอเค อันนี้ตู้อะไรวะ ตู้ไฟเหรอ ไม่รู้อ่ะ แล้วดูไอ้รถถังนี้มันนั่งได้ด้วย What the fuck นั่งได้คนด้านหนึ่งรถถังนั่งได้2คนนะ โอเคอันนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้นะอันนี้ห้องวิทยาศาสตร์ โอเค อันนี้เป็นไม้กวาดนะผมซื้อมาแล้วเนี่ย ก็จะใกล้ฮาโลวีนแล้วฮะเขาก็ต้องมีตกแต่งอะไรกันบ้างเลยฮะ โอเคนะก็ ตรงวัดนะฮะ ก็ ตรงนี้ก็จะเป็น <laughs> เหมือนเดิมนะฮะ โอ้โห <laughs> โอ้ติดบั๊กแล้วเดินเลย โอเคตรงนี้ก็จะเป็นบ้านแม่นางเหมือนเดิมแค่ทำให้กราฟิกมันดูโอเคขึ้นนะฮะ ในวัดนะฮะก็จะ เป็นพระมีเหมือนพระเหมือนเดิมนะฮะโอ้ยนอนเฉยเลย What the fuck
กลางวันไม่
ตรงนี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเหมือนเดิม
กินแล้วกลายเป็นหมี
แต่ตรงนี้นะฮะเขาอัปเดตนะฮะไม่ใช่ที่แบบแข่งรถธรรมดาแล้วนะฮะข้างหลังแม่งเป็นป่าแล้วนะฮะ แล้วดูดิ
บ้านใหญ่มีน้ำ
สู่สุคติ What the fuck อัปเดตใหม่ โอ้โหซุ้มข้างใน โอ้ยจระเข้ตรงนั้นนี่ จระเข้ตรงอยู่ที่แถวๆบ้านอะไรวะบ้านตากอากาศอะ เข้าไปน่าจะตายโอเคนี่อะไรวะเนี่ย อกหักแล้วไงร่างกายต้องปะทะ โซนนี้แม่งน่าจะอันตรายน่าดูนะ What the fuck ระเบิดเหรอ ไม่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  ลองนี้ก่อน What the fuck โอ้ยโอ้ยโอ้ย help help ตรงนี้แม่งมีเครื่องซักผ้าด้วย น่าจะต้องโดนปัดแน่นอน 100% ใช่ไหม <laughs> ดูดิแม่งโดนปั่นเหรอ ร่างกายต้องปะทะ โอ้ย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 พอพอพอ ฮะ ติด ช่วยด้วย ติด อันนี้อะไรวะเนี่ย แม่งเครื่องทำลายประสาทชั้นดีเลย
เครื่องหี
โอ้ ตรงนี้มีหลุมด้วย
หี
เฮ้ยเขาไอเรื่องนี้ผมชอบไอ้
มีแต่หี
ลงมาทำไมไอ้
หี
มันด่าผมว่าควายอ่ะ ดูดิ teleport go back โอ้โห เอ้า เกือบ นี่อะไรวะเนี่ยปืนใหญ่ ปืนใหญ่เหรอ เอาติดเฉย
หี
โอ้โห อันนี้อะไรวะเนี่ย เครื่องหาอะไรวะ ปรับให้ต่ำลงมาได้ไหม9 8 7 6 5 4 3 2 1 0 1 2 3 4 5 6เฮ้ย แม่งล็อกเป้าด้วยเฮ้ย โอ้โห เป็นเครื่องสวิงที่ สุดยอดเลย อันนี้อะไรวะเนี่ยระเบิดใช่ไหมโอ้โห ขาเป็นรูแล้วเนี่ย โอเค ตรงนี้มีอะไร โซนต่อไป ให้พวกนี้แม่ง
นางม้าใหญ่นางเรือ
มา
มา
online dating อีกแล้ว อันนี้เป็นปากจระเข้ ปากจระเข้ทำอะไรได้บ้าง เข้าไปไม่ได้นะ ปากจระเข้
จะเข้าไปได้ก็ตามหี
โอเค อันนี้เป็นหลุมศพนะ สุสานคนโสด
สงสารคน
สุสานเป็นคนโสดผมต้องลงไป
ต้องลงไปหี
ลงไปนอน แล้วเนี่ย มีผีด้วยว่ะ เฮ้ย มีเสียงด้วย
เดี๋ยวจับหีมาทอดกินเลย
นี่ใครวะเนี่ย ฝังคติความรักกับนาเนตอ๋อ นาเนตอ๋อ นาเนตอยู่ตรงนี้ ว่าและเสียงแววเสียงใคร โอเค อันนี้มี ghost จะไม่โดน jump scare โอเค เราไปโซนต่อไปกันเลย ตรงนี้น่าจะหมดแล้วล่ะ เพราะว่าตรงนี้ก็จะมีอัปเดตเป็นเขานะฮะ
ดูนะมันชอบอยู่ใต้หินไม่
อันนี้นะเป็นบ้านพักนะฮะ ถ้าคุณเหนื่อยคุณก็สามารถเข้ามา พักในนี้ได้นะ โอเค ก็กดซื้อเลย พอดีตังค์ผมมันเยอะครับ พี่น้อง โอเค เปิดตู้เข้าไปในบ้าน อันนี้จะเป็นบ้านหลังเล็กนะฮะ ก็จะประมาณ 50 บาท โอเค จะมีทีวีตู้เย็นนะฮะ สามารถเอามา roleplay กันได้ แต่ตู้เย็นนี้แม่งน่าจะมี Easter egg อะไรสักอย่างอะใช่ไหม ไม่มีว่ะ ได้ไงวะ โอเค ผมขอขายบ้านก่อนดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูบ้านหลายๆหลังเลย โอเค ขายบ้านสวย นี่อย่างเช่นบ้านหลังนี้นะ ไม่รู้จะมีคนอยู่เปล่า โอเค มีคนอยู่ไปแล้วนะ คุณผู้หญิงคนนี้ มีกดกิ่งด้วย ใช่ไหม หรือเปิดไฟวะ เปิดปิดไฟ เออ เฮ้ย พูดไปถูกเว้ย อาจจะมีบ้านหลังใหญ่ อีกแบบนี้นะ เดี๋ยวเราจะโทรเรียกให้เพื่อนแม่งออกมาเปิดประตูบ้าน เฮ้ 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 เฮ้ย ไม่ต้องเปิดแล้ว เราสามารถเข้ามาดูบ้านเขาได้เลย <laughs> ด้วยการโดดขึ้นมาบนนี้นะโอเคในบ้านก็จะมีแบบ อันนั้นเป็นโต๊ะทำงานนะฮะ แล้วก็มี เป็นอย่างอื่นนะ อันนี้จะเป็นอีเวนต์ใหม่นะ ก็แบบ what โดนฆ่าเฉยเลย อย่างที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้นะ ก็จะเป็น เหมือนเป็น เหตุฉุกเฉินนะ แบบบ้านไฟไหม้อะไรประมาณเนี้ย เขาจะมีแจ้งมาบอกนะฮะ แบบเป็นเหตุฉุกเฉิน แล้วก็สามารถเอาไปดับได้ เหมือนจะได้เงินด้วยมั้ง เฮ้ย เฮ้ย Easter egg เจอละ Easter egg มีเสียงด้วย มีเสียงด้วย มีเสียง
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ เสพยาบ้าออกมานี่
อะไรพี่
เสพยา
ไม่ลองอุปกรณ์
เสพยาอยู่นี่เสพยาอยู่เสพยาอยู่เรากำลังเห็น
แม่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 
ออกมาออกมาออกมาเสพยาพอดีเลย
แม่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 
มันไม่ใช่เรื่องอะไรแบบนี้
นี่ห้องนอนผม
แล้วเราเสพยาไหม
แล้วห้องใน
แล้วนั่นอะไรที่ถืออยู่นั่นอะไร
ลองอุปกรณ์ครับ
อุปกรณ์อะไร
ทำอุปกรณ์
อุปกรณ์อะไร
อุปกรณ์ยาไอครับ
เสพยาไอ้ใช่ไหม
ไม่เสพทำอุปกรณ์อยู่
ทำอุปกรณ์แล้วติดยาอะไรแบบนี้
ไม่เพื่อนห้องนอนผมห้องนอนเพื่อนต่างๆมีเยอะแยะ
แล้วเราเล่นยาไหม
แล้วใค รแจ้งไม่เล่นในวันนี้
ไม่เล่นแล้วนั่นอะไร
นี่ทำอุปกรณ์ใครแจ้ง
นี่ไง มีคนอยู่ มีคนอยู่เรียบร้อย สวย เนี่ยบ้านจะประมาณนี้แหละ แล้วห้องนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำนะ แบบหรูหน่อย อันนี้จะเป็นฝักบัวนะ ฝักบัว ที่ขี้ก็สับ ขออภัยคนที่กินข้าวอยู่ด้วยนะฮะ มา โคตรปวดหัวเลย ขายบ้านแม่งทิ้งแล้วบ้านหลังนี้แม่งโคตรดีกันไป โอ้โหขี้แปะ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  โอเค ตรงนี้ก็น่าจะไม่มีอัปเดตอะไรแล้วก็จะเป็นแค่ เหมือนเดิมนะเพราะตรงนี้มันโอเคอยู่แล้วผมคิดว่า ไม่โอเค ถ้าคุณเข้ามาที่นี่แล้วถ้าคุณไม่มีเพื่อนคุยนะให้มาคุยกับคนนี้ได้เลย อันนี้ชื่อว่าตะกรวดคุง <laughs> แล้วผมเติมคำว่าคุงให้ด้วยตะกรวดคุง สวัสดีข้าชื่อตะกรวด เพื่อนของข้าหายไปช่วยตามหาให้หน่อยนะ ไปตามหาที่ใต้น้ำตกภูเขา หาให้เจอข้ามีรางวัลให้เจ้า เนี่ย เพื่อนของเจ้า อยู่นะ ใช่เจ้าหรือเปล่าเจ้าจระเข้ ใช่เพื่อนของเจ้าตะกรวดโอ้โห ปลากัวเกมเอง ผมเนี่ยผ่านปลากัวมาทุกออบบี้แล้วแม่งชนะทุกด่าน ต้องวิ่งนะตรงนี้ run โอเค easy อุ้ย นี่ไงเจ้าไดโนเสาร์คุง เฮ้ย what the fuck เสียงอะไรวะ ขอบคุณมากๆข้ามีรางวัลให้เจ้าคือเพื่อนของข้าเพราะว่า มันแย่งข้ากินไก่เมื่อวาน เอ๊ะ อะไรของมันวะเนี่ย โอ้โหขนาดลิงบนหัวก็ต้องเลี้ยงไอ้ไดโนเสาร์นี้ก็ต้องเลี้ยง โยนภาระให้ผมเหรอ แล้วก็ ตรงนี้นะ เสากัวชักของเราก็ย้ายไปตรงนี้แล้ว <laughs> นะฮะ ก็จะมาอยู่ตรงนี้ถ้าคุณหาตรงนั้นไม่เจอก็มาอยู่ตรงนี้แหละ คนแม่งขำกันใหญ่เลย City Thailand ฮะก็ขอบคุณมากนะฮะ จะถึง 400 sub แล้วนะฮะก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ด้วยนะฮะก็วันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ